ขุดเหรียญโบราณ ขึ้นมาเล่า อี พี ที่สอง ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสอบ หายาก สวัสดีครับ ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ขุดเหรียญโบราณขึ้นมาเล่า เอฟ ซี ฮะคลิปวิดีโอนี้ก็รู้สึกว่า จะเป็นคลิปวิดีโอที่สองแล้วนะฮะสำหรับปาพา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนั้นมาดูเหรียญโบราณกันเนาะก็สนับสนุนให้ชาวไทยเราเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์โดยเฉพาะเหรียญ เก่าโบราณ รู้สึกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยปาปาจะ นำเสนอคลิปแรกใช่ไหม อี พี แรก เอฟ ซี ก็จะเป็นเหรียญ กษาปณ์โบราณสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะ ก็ เป็นเหรียญรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทช้างนับดาวนะฮะที่ว่านับดาวแปดดวงใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้น เอฟ ซี ที่ปะปานำเสนอไป นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ เอฟ ซี เป็นเป็น อี พี ที่สองนะสำหรับ อ๋อคลิปวิดีโอ ขุดเหรียญโบราณขึ้นมาเล่า คลิปวิดีโอที่สองปะปาจะพา เอฟ ซี มาดูมารู้ มาศึกษา เกี่ยวกับเหรียญยังคงเป็น เอ่อเกี่ยวกับเหรียญสมัยรัชกาลที่สี่กันต่อ เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญชนิดราคาอัด หรือว่าอัดดีบุก เป็นเหรียญชนิดราคาอัดที่ผลิตออกมาจากเนื้อโลหะหรือว่าเนื้อดีบุกนั่นเอง เอฟ ซี โลหะดีบุกเนาะ ตราพระมหามงกุฎ ด้านหลังพระแสงจักร ช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักร เหรียญชุดนี้จะเหรียญเหรียญนี้ เอฟ ซี จะเป็น เป็นเหรียญชนิดราคาอัดนะฮะจะมีความแตกต่างจาก เหรียญ ชนิดราคาอัดสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะอย่างสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเหรียญอัดเช่นเดียวกันเหรียญอัดนะ เอฟ ซี แต่ผลิตออกมาจากเนื้อโลหะดีบุก สำหรับเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมเหรียญอัดเนี่ยเขาจะเป็นเหรียญอัด ทองแดง นะฮะ ประมาณนั้นเลย นะฮะเหรียญอัดทองแดงก็จะมีเนื้อโลหะที่แตกต่างกันไป นี่ส่วนหนึ่งเรากลับมาพูดถึงเหรียญ อัดดีบุกกันดีกว่า เอฟ ซี ฮะนะ เหรียญอัดดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ ผลิตออกมาในปีพศสองพันสี่ร้อยห้า สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบกลมแบน ขอบรุ่นแรกมีเฟือง ด้านหน้าเป็นพระมหามงกุฎมีฉัตรกนาบสองข้าง พื้นผิวเหรียญ เอฟ ซี ฮะพื้นเหรียญนั้นเป็นลายกิ่งไม้ นี่คือรายละเอียดของด้านหน้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะ ส่วนด้านหลังก็ เป็นรูปช้างยืนพื้น หันหน้าไปทางซ้าย เราก็ยืนอยู่กลางกงจักร เอฟ ซี จะเห็นว่าริมขอบเหรียญ ด้านบน เอฟ ซี จะมีอักษรไทยบอก ราคาอยู่ด้านบนของเหรียญเห็นไหม เอฟ ซี ฮะด้านบนฮะจะเป็นตัวตัวหนังสือใช่ไหมฮะตัวอักษรอืมก็จะประมาณนั้น เอฟ ซี นะ ก็ ส่วนส่วน ส่วน ด้านซ้ายของเหรียญใช่ไหมก็จะมีเลขอาราบิกบอกราคา ส่วนด้านขวาของด้านล่างของเหรียญ เอฟ ซี จะเห็นว่ามีอักษรภาษาจีนอยู่ด้านล่าง ด้านขวาของเหรียญฮะเป็นรูปอักษรหรือโรมันหรือว่า รูปภาษาอังกฤษนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะนะภาษาอังกฤษใช่ไหมตัว F ประมาณนั้นเลยตัว F นี่ก็รู้สึกว่าจะหมายถึงเฟือง F ซี ฮะนะหมายถึงเฟืองนะโอเคเนาะเหรียญรุ่นนี้ก็จะผลิต ออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นปีแรกเนี่ยจะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยห้า ส่วนรุ่นหลังใช่ไหม เอฟ ซี เขาบอกว่ารุ่นหลังเนี่ยผลิตออกมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ด นะปอปาไม่มั่นใจว่ารุ่นหลังเนี่ยเป็นเป็นเหรียญโสรสหรือเปล่า นะฮะเพราะว่ารายละเอียดเขาเขียนมาแค่นี้เองนะ เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ออกใช้ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าใช่ไหมเอ่ยประมาณนั้นเลิกใช้เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นปีสุดท้าย เอฟ ซี นะก็เหมือนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าขึ้นครองราชย์ในปีเท่าไหร่นะปีพศสองพันสามร้อยกว่าๆนะ ปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเท่าไหร่นะ เอฟ ซี เก้าสิบหกใช่ไหม แล้วก็มามา รู้สึกว่าสิ้นสุดในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าอ่ะสองพันสี่ร้อยสิบเก้าอ่ะสิบ ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก็เป็นปีที่ต่อเนื่องก็คือรัชกาลที่ห้าใช่ไหมขึ้นครองราชย์พอดีในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ส่วน เอฟ ซี ฮะหมายเหตุเนี่ยสำหรับเหรียญผลิตเหรียญรุ่นนี้ใช่ไหมก็ ผลิตขึ้นมาใช้เป็นเงินปลีกนะฮะ หรือที่เราเรียกว่า แบบเบี้ยแปะนะฮะเบี้ยแปะประมาณนั้นแหละนะปรากฏว่าใช้โลหะแต่ละรุ่นของเหรียญเหรียญนี้ไม่เหมือนกัน เอฟ ซี ฮะ ทำให้น้ำหนักเหรียญรุ่นนี้มีการคาดเคลื่อนพูดง่ายๆเลยฮะน้ำหนักไม่เท่ากันสักทีเดียว เอฟ ซี ฮะเหรียญรุ่นนี้สำหรับเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ราวสัก สองจุดเก้า เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด จุดหนึ่ง กรัม แต่ว่าน้ำหนักก็จะมีคาดเคลื่อน เอฟ ซี อาจจะมีสูงกว่านี้มีต่ำกว่านี้นะตามตามข้อมูลที่บอกไว้ใช่ไหมเอ่ยนะฮะเราเราเราก็ลองลองสังเกตดูแล้วกันนะฮะใครมีเครื่องชั่งมีเหรียญรุ่นนี้เยอะๆก็ลองลองชั่งดูนะฮะ นะ ความหนาของเหรียญ เอฟ ซี ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เซนติเมตร นะฮะนี่คือความหนาของเหรียญ ต้องบอกเลยว่า เอฟ ซี ฮะเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยย้อนหลังไปเมื่อราวสักสองปีที่ผ่านมานะฮะ ปอปาก็เคยประกาศรับซื้อนะฮะตั้งใจ ประกาศรับซื้อเข้ามาแรกๆนี่มีนักสะสมส่งมากันค่อนข้างมากเลยนะแต่ว่าแน่นอนนะส่งมาแรกๆเนี่ยเขาก็จะส่งเหรียญที่มาประเมินราคาครั้งแรกเนี่ยเป็นเหรียญผ่านการใช้งานเยอะนะฮะ นะเหรียญชำรุดว่างั้นเถอะนะ ก็พอมาตอนหลังเนี่ย ก็มีเข้ามาเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเยอะนะเป็นสภาพที่ดีขึ้นนะฮะแต่เราก็ต้องมาเพิ่มราคารับซื้อให้ เอฟ ซี สำหรับเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ใช่ไหมฮะ ก็ต้องบอกเลยว่า ท้ายคลิป พูดถึงราคารับซื้อ นะฮะ ราคารับซื้อ เอฟ ซี ก็ต้องบอกเลยว่า ผ่านการใช้งานตลาดเหรียญบ้านเราหรือช่องปะป่าเนี่ย บอกตรงๆเลยครับปะป่าก็รับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ ถ้าผ่านการใช้งานเกรด C เลยนะ ก็ประมาณเหรียญละหลักสิบอะจะกี่สิบ เอฟ ซี ฮะนะ ถ้าผ่านการใช้งานที่คิดว่าเราจะรับเข้ามาแล้วแบ่งปันต่อได้ เอฟ ซี ก็เหรียญหนึ่งก็ประมาณสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเลยก็ว่ากันไปนะถ้าสมบูรณ์ขึ้นมาหน่อยก็เริ่มเข้าหลักร้อยแล้ว ถ้าสมบูรณ์จัดๆจริงๆก็เริ่มจะกลายเป็นเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย นะ จนถึงเหรียญที่ผ่านการใช้งานสวยสมบูรณ์ ปะป่าเนี่ยรับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละสี่ร้อยบาท เอฟ ซี แต่ต้องไม่มีตำหนิเลยนะฮะ ต้องสวยสมบูรณ์ผิวเริ่มผิวเดิมไม่มีตำหนินะฮะไม่ว่าจะเป็นขอบเหรียญด้านหน้าหรือว่าด้านหลังใช่ไหมต้องขอสมบูรณ์จริงๆนะฮะนักสะสมที่รับต่อเขาจึงจะสู้ราคาว่างั้นเถอะนะสำหรับเหรียญผ่านการใช้งาน นะฮะ เอฟ ซี หรือใครที่มีแบบว่าผิวเดิมจัดๆนะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะหรือผ่านการใช้งานน้อยนะฮะ นะป้าป่าจะตรวจสอบตามสภาพผิวให้นะใครมีก็ลองส่งมานะฮะทางด้านราคาเดี๋ยวเรามามาพูดคุยและตกลงราคากันนะฮะ เพราะว่าเราจะพูดถึงราคาประเมินนี้ไม่น่าจะได้ เอฟ ซี ฮะนะนะเราต้องพูดว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วตลาดเหรียญเนี่ยช่องปารับซื้ออยู่สูงสุดที่ประมาณสี่ร้อยใช่ไหมฮะถ้าสวยจัดจริงๆฮะไร้ตำหนิจริงๆเนี่ยสมบูรณ์จัดๆเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันว่าเราจะ ซื้อขายกันในราคาเหรียญละเท่าไหร่นะฮะ เอฟ ซี สำหรับเหรียญที่สมบูรณ์จัดๆจริงๆเนาะ ก็ใครที่มีฮะก็สามารถติดต่อช่องของป้าป่ามาฮะคลิปนี้ป้าป่ามาประกาศ เอ่อง่ายๆเลยฮะมา ขุดเหรียญโบราณขึ้นมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันด้วยข้อมูลนะฮะท้ายคลิปก็มาประกาศรับซื้อ ใครที่มี เอฟ ซี สำหรับเหรียญอัฐดีบุกนะป้าป่ารับซื้อที่ป้าป่าบอกราคาไปเบื้องต้นนะฮะ ใครมีเยอะเก็บไว้เยอะนะก็สามารถติดต่อช่องของป้ามาช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นั่นคือ ไอ ดี ไลน์ นะหรือใครที่มีแล้วแต่ว่ายังเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งใช่ไหมก็ติดต่อมาทางแอดมินฮะทางเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เช่นเดียวกันนะก็ต้องบอกว่าเอาง่ายๆเลยฮะนะไปเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ดูก่อนเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ดูก่อนถ้าหากท่านเพิ่มไม่เป็นเล่นไม่คล่องนะเสียก็ลองให้ลูกหลานหรือไม่ก็ญาติพี่น้องข้างบ้านเพิ่มให้นะฮะเพราะว่าการโทรมานี้ถือว่า ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ โทรมาเพื่อ ติดต่อแอดมินเบื้องต้นนะฮะแอดมินก็จะแนะนำยังไงนะฮะทางที่ดีก็ควรจะเพิ่มเป็น ไอ ดี ไลน์ ก่อนนะฮะเพื่อให้ท่านนั้นถ่ายรูปเหรียญส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาพูดคุยกับช่องของปอปานะฮะปอปารับซื้อจริงๆสำหรับเหรียญอัฐดีบุกตราพระมหามงกุฎด้านหลังพระแสงจักรสมัยรัชกาลที่สี่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้า คลิปนี้ปอปาก็ พยายามขุดเหรียญโบราณมานำเสนอกันนะฮะอย่างคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เอ่อเป็น อี พี ที่สอง นะก็เลยเลือกเอาเหรียญ อัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่มาพูดคุยกันแล้วก็ประกาศรับซื้อท้ายคลิป เอฟ ซี ก่อนจากกันไปฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืม อย่าลืมเลยฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน มากไปกว่านั้นฮะกดไลค์กดแชร์กับช่องของปอปานิดหนึ่งเนาะก็อย่าลืมฮะกดติดตามช่องของปอปาไว้เวลาปอปาเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาแต่ละคลิปใช่ไหมฮะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนจากคลิปช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะคอยติดตาม อี พี หน้าคือ อี พี ที่สามฮะปอปาจะขุดเหรียญโบราณขึ้นมาเล่าเนี่ยเป็นเหรียญของราชการอะไรกันเอ่ยนะฮะคอยติดตามคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ ขุดเหรียญโบราณขึ้นมาเล่า